ก็ได้เวลากลับบ้าน ตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูปลาของเรากันวันนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลนะครับที่ตกได้ มาดูผลงานกันนะครับ จะเป็นยังไง น้าหมูลุ้นว่า ก้นสวิงอย่าขาดนะครับ สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็นานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาตกปลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมหลังจากที่ห่างหายไปหลายเดือนนะครับ ผมก็ จัดการภารกิจนะครับ ทุกอย่างลงตัวแล้ว ตอนนี้ก็สามารถออกตกปลาได้แล้วนะครับ วันนี้มากับน้าหมูนะครับ น้าหมูนะอเนกนะครับ เพื่อนที่ทำงาน วันนี้ก็เดินทางมาไกลนิดนึงนะครับ จากกรุงเทพออกมาก็น่าจะกี่โลนะหมู น่าจะประมาณ60โลนะครับ 60-70 กิโลจากกรุงเทพออกมา แต่ว่าเราเคยมาแล้วก็เลยคิดว่าพอไหวนะครับผมพอได้อยู่ วันนี้มาลุ้นกันว่าผลงานเราจะเป็นยังไงหลังจากที่ไม่ได้ออกนานนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็เซตอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เราจะตกกันในระยะ 4.5 นะครับ วันนี้ คันที่ใช้ก็ยังคงเป็นคันไฮบินเจเยียระยะ 4.5 จากร้าน ST Fishing Tackle นะครับ วันนี้ตกแบบไม้ตายตะกั่ววิ่ง 2 ตะขอนะครับไซเมน 2.5 สายหน้า 2.0 ตาเบ็ดเบอร์ 0.8 นะครับ ของน้ำหมูก็ระยะ 3.9 นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาลุ้นกัน ผลงานจะเป็นยังไงนะครับผม มาไปชมพร้อมๆกันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ย้ายจุดนะครับ เพราะว่าตรงนั้นนี่ปลากระดีเยอะนะครับนะปลายมาก็เลย ชวนมา บ่ออีกบ่อหนึ่งบ่อใหญ่นะครับ ถัดกันมานะครับ น้ำหมูก็ลงเบ็ดเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมตัวนี้ก็ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่น้าหมู ได้ปลานิลไป2ตัวแล้วนะครับ ผมเพิ่งจะ เริ่มลงอุปกรณ์นะครับนั้นหนุ่ยก็ น้าปลายก็อยู่ข้างต้นไม้ตรงนู้นนะครับ ตรงร่มสีฟ้าๆนะครับ ตรงนู้นนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ ผมคันที่ใช้ก็เป็นไฮบินเจเยียระยะ 4.5 จากร้าน ST Fishing เช่นเคยนะครับไซเมน 2.5 สายหน้า 2.0 ตาเบ็ดเบอร์ 0.8 นะครับ ทุ่นของนเวทุ่นร้อยหนามนะครับ ทุ่นหนามงิ้วนะครับผมเดี๋ยวเราไม่เงานะครับของน้าปลายเพิ่งได้มาเมื่อกี้เอาอีกแล้วนะครับน้าหมู ตัวที่3ติดๆครับปลานิล ฮะ โอ้โหปลาทูครับปลาทู มาเลี้ยงมาเลี้ยงมาเลี้ยงมา เห็น วุดเราหนึ่ง โอ้อะไรวะเนี่ย
ข้างแรกในที่เป็นฝาทู ตอนนี้ทูพ่อ
นี่ครับน้ำหมู
ว่าอยู่มันคือดึกดักดึกดักนี่ก็เอ้าสายเสียทางเลย
นะ
สาย
น้ำหมูครับนี่ครับตัวที่เมื่อกี้เนี่ยนะ นี่ครับปลานิลเมื่อกี้เป็นปลาทูนะครับ2ตัวแต่ว่าขาดไปตัวหนึ่ง นะครับสายขาด เพราะว่ายื้อไม่ไหวมันวิ่ง ตัดไปตัดมาสายเลยขาดนะครับโอเคครับผม โอ้น้าหมูไปแล้ว3ตัวคนเดียว ครับตัวนี้ก็ขอบคุณน้าปายนะครับน้าปายเอาเหยื่อมาให้นะครับ1กระปุก เพราะว่าเหยื่อหมดพอดีไม่มีเหยื่อใช้นะครับน้าปายแวะมาให้เมื่อกี้ครับ น้าปายก็นั่งอยู่ตรงโน้นนะครับน้าหมูก็กลับไปลุยอีกรอบหนึ่งหวังว่าวันนี้น่าจะได้ปลาทูอีกสักครั้งนะครับเมื่อกี้ขาดไปตัวหนึ่ง นะครับมันดิ้นได้ปลานิลมาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาลุยของเรากันต่อนะครับว่า วันนี้เราจะเป็นยังไงมุมนี้น่าจะ มีตัว ดูจะสู้จุดที่น้าหมูตกได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีนึงนะครับผม โอเคครับผม มา ไปลุยกัน เอา เบิ่งดีๆ ไปยัง ฮะ ยี่สวกละส่งนี่บ่มันปลานิ่นดอก นวลจันทร์ก็สั่นตั้งขั้นตรงๆไว้ขั้นจะอ่อนอยู่แล้วว่ามีหาตรงๆไว้แต่ถ้ามันฝืนแห้งไปก็ โอ้ยบ่ถึงโล เอาได้อยู่ดอกบ่ขาดดอกบ่มีขาด อย่าให้ขั้นมันเอียง45องศาตั้งให้มันตรงไว้ก่อน ถ้ามันฝืนแห้งไปก็ปล่อยมันปล่อยถิ่มขั้นไปเลยเด้อ ตั้งขั้น ไว้พยายามตั้งขั้นให้ได้ถ้าตั้งขั้นบ่ได้ อย่าผมไปตักมันมีแห้งสูอยู่
ฟังเสียงสาย
เอียงว่าเขาได้ผู้เดียวเถอะวะ หลามันออกมานะพี่ ยืนไปเหรียญมันไปก่อน โอเค
โอ้ยเมื่อย
<laughs> เอาละ
เอาไปก่อนเนาะ
เอาไปก่อนเอาหมดละเก็บไว้ก่อนครับผม ปลดไป
พูดเรื่อง
มันสิโดนระวัง
ประมาณนี้
เอาไปยี่สก
ยี่สิบเนาะ
เอาออก โอเค
โอ้ยเมื่อยเหรอเว้ย
สวย <laughs> โอ้ยหมาแต่คนเดียวแท้ ไป ลุ้นของเราครับว่า
เยอะปลากันยัง
ปลาอะไรจะเข้ามา ของเจ้าเดี๋ยวก็มาแต่ของข่อยมือใดจิมาบ่ <laughs> ลงสามใหม่แล้วนี่ยังมิดซีรีอยู่ เอาอีกแล้ว เอายัง เอาสวิงสวิงสวิงอย่าให้พลาด ไม่ต้องย้ายกล้องไปหาน้าหมูเนี่ย
ปวดแขน
<laughs>
ผมต้องพักแล้วนะ ปวดแขนมากเลยตอนเนี้ย
โอ้ยอยากปวดแขนดิ ทางนี้อยากปวดแขน พูดไม่กระดิกเลย โอเคครับผม มาหลังจากดูน้ำหมูงัดแล้ว มาดูของเราบ้างครับ
ไอ้นี่ ปล่อยหมดเอาเฉพาะปลานิลกลับไปว่า
น้าหมูน่าจะถูกโฉลกกับวันนี้ ผมมานิ่งๆกิ๊ก อะไรอ่ะ
เอาไปแล้วปล่อยเลยดึงสายไว้ได้ดึงอย่าไปปล่อยอย่างนั้นที่ดึงเพราะว่าเชือกมันไม่ได้หลุดแล้วมั้งนะ
ปล่อยเลย ขาดแล้ว
ไปแล้วนะขาดแล้ว
ไม่ เราไอ้ สาย safe มันยืดได้เราอย่าไปปล่อยแบบนั้นพอโยนแล้วเราเหนี่ยวไว้ ขาด
ตกใจหมด
<laughs> เจอของใหญ่ทักทาย
โดดตุ้มไปแล้วเนี่ย ตัวแดงเถือกเลย
น่าจะเป็นยี่สก
แม่
หางแดง
ขาด เหยียดตัว
ก็ลืมเปิดกล้องแม่ตอนแรกมาก็ลืมเปิดกล้องเนี่ยถ้ากินอย่างนี้มีโอกาสขาดเพราะอะไรมันกินลึก ไอ้นั่นก็ไม่มาเดี๋ยว สวิงก็อยู่ฝั่งนั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กระซ้างไว้ ได้บ่
ได้อยู่ได้อยู่
ขาดวัน
เดี๋ยว มาแล้วครับตัวแรกโอ้ยรอนาน
ใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่ก็ข่อยอยู่ว่ะ
กว่าจะได้ กว่าจะมาแต่ละตัว นานมากครับผม ชั่วโมงกว่า มาแล้วครับผมแต้มที่2ของผมนะครับโอ้โหกว่าจะมาแต่ละแต้มนานมากครับผม ดูแต้มต่อไปครับผม มาแล้ว นะผม <coughs> แต้มที่3ของผมนะครับผมมาแล้วปลานิล เด้งขึ้นมา <laughs>
เอาคนในเจ้าเขา
เอาถ้ามันเงียบก็เอาสวิงมา
ข่อยมันขาดช่วง
<laughs>
เขาข่อยบ่ เขาวะ
เดี๋ยวมันก็จะเป็นไปเป็นฝูงไงเดี๋ยวมันพานไปหาเจ้า มาอีกหนึ่งแต้มครับผมกับปลานิลตัวที่4ของผมวันนี้นะครับผมสวยๆครับ เด้งขึ้นมาครับผม มาอีกแล้ว โอ้ยติดมิลเดียว ดีจังเลยมีแต่ปลานิล <laughs> ยังไม่ได้ทิ้งเซฟเลย ผมมาอีกหนึ่งแต้มครับผมสำหรับปลานิลสวยๆนะครับผม อุ้ยหลุด ขาดหรือหลุดวะ ดูจะเห็นคลื่นปะ โอ้อย่างใหญ่เลย มาไปตามดูใหม่ครับ เมื่อกี้หลุดครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่ เด้งขึ้นมา <laughs> แล้วผม อีกหนึ่งแต้มครับปลานิลไซส์สวย ตัวที่6ของผมนะครับ โอ้ ปากหวอมาเลย ปากหวอมาเลย โอ้โอ้ แรงเยอะจริงๆ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ย ยังอยู่ แรงมันเยอะ ตัวมันขาด ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆมา โอ้แจ่มเลยครับ
เราเงียบเลย
มาแล้วครับผม
โอ้ไทยอยู่ลำชี
ฮะ
ไทยอยู่ลำชี
นายจะเข้ามาไหมครับ
ไม่มาแล้วไปกันนะ
นี่ครับ
ลำชี โอ้ยคอก
แก้วเลยครับ ถ้าไทยเหมือนจะโทรมาจะไม่โทรหาแกกลับหาแกไม่ได้ยินเสียง ก็ ยังไงเด้งขึ้นมา
เหลืองนะ
มาครับมาลูกมา
แล้วหลังหัวปาก
อีกหนึ่งแต้มครับผมปลานิล ใช้สวยครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4 โมงกว่าๆจะ5 โมงเย็นนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านตอนนี้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูปลาของเรากันวันนี้นะครับ2คนกับน้าหมู นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลนะครับที่ตกได้มาดูผลงานกันนะครับจะเป็นยังไง น้าหมูลุ้นว่า ต้นสวิงอย่าขาดนะครับ นี่ครับผลงานของเรา ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานิลนะครับ น่าจะเกือบ20ตัวอยู่นะครับ ผลงาน ประมาณ10นี่ฮะ ปลานิลไซส์ ฝ่ามือแล้วก็ไซส์โลก็มีนะครับถือว่าไซส์สวย มาดูกันชัดๆไม่ขาดไม่ขาด
ระวังขา
นี่ครับ
ระวังขา
อ๋อ เนี่ยผลงานเรา ได้ปลาตะเพียนมาตัวหนึ่ง ที่เหลือก็จะเป็นปลานิล ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ร้อนแสงต้องขออภัยเพื่อนนะครับ นี่ครับ รวมๆปลานิลก็ประมาณเกือบ20ตัวนะครับถือว่าโอเคอยู่ มันย้อนแสงโอเคประมาณนี้ให้เพื่อนเห็นชัดๆมียี่สกนวลจันทร์2ตัวนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นปลานิลล้วนๆนะครับ ผมได้ประมาณ12 12 13ตัวนะครับ นั่นหมูก็ได้เกือบ10อยู่นะครับ8 7 8ตัว นี่ผลงานเรา ก็ถือว่าโอเคครับผมสำหรับปลานิลแล้วก็ปลาที่ได้วันนี้ถือว่าวันนี้มาหาปลานิลก็ได้ปลานิลสมใจ นะครับเดี๋ยวทริปหน้า จะไปที่ไหนหรือว่าจะมาซ้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวรอชมอีกทีหนึ่งนะครับขออนุญาต เดินทางกลับบ้านเลยนะครับผมวันนี้ถือว่าหลิววันนี้ มาช่วงที่สายถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผลงานก็ เกินเป้าน้องน้ำหมู ตั้งเป้าไว้ว่า ขอสัก 4-5 ตัวพอไปทำข้าวแต่มันได้เกินมานะ เนี่ย โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันทริปหน้านะครับทริปนี้ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกับน้องหมูก่อนนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับผม